ดีสบายดีพ่อพี่น้องเนาะ ตอนนี้ กำลังสิไปซื้อขนมเนาะพี่น้องที่อ้ายอ้ายทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นโอนเงินมาให้เป็นจำนวนเงิน ห้าร้อยบาทเนาะพี่น้องตอนนี้กำลังสิไปซื้อเนาะตอนนี้ก็ เที่ยงแล้วพี่น้องถึงเที่ยงเนาะประมาณ สิบสองโมงบ่ายนี่พี่น้อง ตอนนี้กำลังสิไปซื้อเนาะอ้ายเพิ่นโอนเงินมาให้พี่น้อง ก็เฮาจะไปซื้อขนมมาแจกเด็กน้อยอยู่ในหมู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเฮาไปถาเบิ่งกันเลยพี่น้องว่า สิได้ส่ำใดเนาะกำลังที่ไปซื้อเงินห้าร้อยบาทไปซื้อขนมสิไปซื้อขนมกับนมเนาะพี่น้องเนาะมาแจกก็ให้เด็กน้อยอยู่ในบ้านเนาะ อ้ายเพิ่นบอกว่าให้ซื้อตามนั้นก็เลยสิซื้อมาเนาะพี่น้องแล้วก็ไปถาเบิ่งกันเลยพี่น้องว่าว่าสิได้ส่ำใดเนาะไปพี่น้องไป ส่ำนี้บ่ส่งคน ไปเรียนดีๆไปเรียนดีๆ
ปุ่นเรียนรับผม
โอ้ยจะจิ้วให้ยืมไม่ก่อนจะจิ้วหอก
เอา
ให้พร้อมกันเลยนะนมกับอันนี้
โอ้ มี กระจิ้ว
มาเรียนแถวหันเขามาแต่ละคน
ตอนนี้ก็กำลังสิแจกเนาะพี่น้องเนาะ นี่เริ่มแจกเป็นคน
เบ้าน้ำอายคน
เริ่มแจกเป็นคนทำอิฐแล้วพี่น้อง
เบ้า
ใจเด้อ
นี่ได้
ฟูนฟูน
สปอนเซอร์หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีจากอ้ายฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่น
ไป
ได้ฝากเงินมาให้จำนวนห้าร้อยบาทแล้วก็เลย เพิ่นว่าให้ซื้อมาแจกเด็กน้อยเด้อก็เลยไปซื้อมาเบิดห้าร้อยเนาะพี่น้อง
สิได้เพิ่นละเท่าไรเด้นมน้อยเดียวนะ
มีนมเนาะพี่น้องนมกล่องน้อยๆเนาะห้าแพ็ค แล้วก็ ขนมนี่พี่น้องทางหน้าเนาะ
เบาแห้งๆ
สามถุงใหญ่เนาะพี่น้องเต็มสิเป็นถุงใหญ่เนาะ
เบาดีๆ อย่าใจเจ๊
แล้วก็ให้ผู้ละ
ไอในหัวข้อเพิ่นเนาะ
เบาแห
อัน้
งๆ
ขนมผู้ละถุงหนึ่งแล้วก็
ให้มันบอกก่อนเบิ่งอีนมมันบอกเป็นบ่
เบากว่าหนุ่ม
นมคนละกล่องเนาะพี่น้องหลังจากนั้นก็ ให้ผู้ลางคนก็สองถุงเนาะพี่น้องเนาะ
ได้นมหนึ่งกล่องกับขนมหนึ่งอัน
บางคนก็สองถุงบางคนก็ถุงหนึ่งมันบ่พอกันพี่น้องทำอิฐให้ถุงหนึ่งเนาะวันนี้ก็แจกใหม่เนาะสองถุงพี่น้อง
เอา นบ
มันบ่พอกันก็เลยให้อีกเนาะพี่น้อง
ไป
บางคนก็ได้สองถุงก็ได้คนถุงหนึ่งเนาะพี่น้อง
ขอใจเด้อ
บ่ให้มันเด้อบักนั่นบักใหญ่ดูมันเท่าโลดเท่าโลด เท่าโลด
มันสิคบกันอยู่บ่เดะเนาะนม
น้ำมีดัง
บ่คบก็เอาขนมไป
ดังแน่พี่จับไปที่
อืม นี่เนาะพี่น้องเด็กน้อยเพิ่นที่ ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
แล้ว
ผมให้หัน
สิบสองสิบสามสิบสี่
ขอบใจ
ประมาณสิบสี่สิบห้าคนนะพี่น้องเนาะ
บ่ให้
มีความ
เพิ่น
เด้อ
สลาดเด้อสลาข่อยเอาลูกเอาขอบใจเด้อว่าสิพี่ก็เอา
เด็กน้อยมาแล้วก็ขนมที่ซื้อมาห้าร้อยบาทเนาะ นี่ ซื้อขนมในถุง
อ้าว
ถุงใหญ่หนึ่งปานนี้กับนมเนาะของน้อย
ขอบใจเด้อ
มีแต่ขนมงามๆเนาะ พ่อหมอนี่ซ้ำแต่งตัวมาแต่บุญนี่ เด็กน้อยสิบห้าคนนะพี่น้อง นี่นมก็สิเบิดเนาะ ซื้อนมกล่องน้อยมาแล้วพี่น้องเพราะว่านี่ก็เงินจนบ่พอเนาะหลายซั้นนี่แหละเงินห้าร้อยแล้วก็ซื้ออันนี้แหน่ถุงหนึ่งแพ็คเนาะ
ขอบใจเด้อ
เด็กน้อยสิบห้าคนนะพี่น้อง เด็กน้อยในหมู่บ้านเนาะ ก็สิมีประมาณนี้ ขายกินเบิ่งขายกินเบิ่ง
ไปบ่กินเนาะ ไปไปไปอันนั้นเดี๋ยวเขา
อืมในคนสุดท้ายบัดนี้
เอา
ขายกินเบิ่ง
ขอบใจเด้อลูกเอ้ยเนาะ
อย่าไปยืนเขากันเบิ่งฮะ
เออขอบใจอ้ายทั้งฝั่งไทยในลูกขอบใจเด้ออ้ายว่าสิเบาความกัน
ขอบใจเด้อ
ให้ร่ำให้รวยเด้อ
ให้ร่ำรวยเด้อ
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
เออให้ถือหวยเด้อว่าสิ
ให้รวยเด้อ
เออได้จักหกได้จักสิบล้านบาทคุณ
ไปขายกินขายกิน
ขอบใจ
ขอบใจ
กินแข่งกันเบิ่งว่าสิเบิดกันมา
กินบัดนี้
ไปเสียจักกล้องเจ้า เอาให้โลดสองอันนม ผู้กินก็กินเนาะพี่น้องผู้บ่กินก็ถือไว้กินอยู่เรือนเนาะ
นี่เป็นกระปูน่ะ
เอาเป็นว่าคลิปนี้จบส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะ ถือว่าแจกขนมมันก็เรียบร้อยเนาะ ขอบใจอ้ายทางฝั่งไทยเด้อพี่น้องที่โอนเงินมาให้ห้าร้อยบาทเนาะ ไว้มาซื้อขนมแจกเด็กน้อยเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้จบส่ำนี้เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อ
บาง
บ๊ายบายพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเนาะ จั่งใดก็ขอบใจอ้ายอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง